พี่ส้มค่ะมันไม่มีน้ำแข็งนะคะ
โอ๊ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะตักให้นะคะ
พี่ส้มเอาพี่ส้มไม่เอาจานหนูไปเหรอคะ
ชามค่ะชาม
ค่ะพี่ส้มค่ะ
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะ
พี่ส้มแล้วก็ข้าวโพดเมื่อกี้ไม่ถึง48 เม็ดอะค่ะ
เดี๋ยวเพิ่มให้นะคะเดี๋ยวเพิ่มให้นะคะ
พี่ส้มคะยู
นับ
ค่ะอย่าเพิ่งโมโหนะคะใจเย็นนะคะ
ยูฮู
ใจเย็นนะคะ
โอ้ย
ลดได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะใจเย็น
ได้ส้มพี่ส้มก็ไม่นั
พี่ส้ม
บข้าวโพดให้เขาอีกอะเดี๋ยว
นับแล้วหนูนับแล้ว48
ใช่ 48 เมตรพี่ส้ม
48 เมตร
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ส้ม
ะสวัสดี
นี่คือร้านของพี่ส้มใช่
เจ้าของร้าน ยูฮู
ยูฮูแต่ชื่อร้านอะชื่อยูฮูนะเป็นชื่อร้านคือยูฮูที่สุดของหวานเย็น
ใช
ชื่อร้านที่ว่าแบบว่าเฮ้ยงงแล้วชื่อเมนูวาสนาผู้ใด
่
รุ้งกินหวานคืออะไรอะคะ
วาสนา ชรานิยมอ่ะ
ย่า
มีชื่อเมนูชรานิยม
เมนูไหนชลานิยมคะ
สะดุดเลยอ่ะ
ค่ะจะเป็น
อันไหนคะลูก
นะคะ นี่ค่ะ
อ๋
อ๋อข้าวเหนียวแล้วย่าชอบกินจริง
อ เธอ ต้องบอกแล้วจริงๆเมื่อกี้ก่อนเข้าบอกว่าชอบอันนี้จริงๆ
ชอบอันนี้
แล้วทำไมฉันเหมาะกับชรานิยมเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมขาที่เป็นวัยรุ่นแบบรุ่นเดียวกับพวกเรามันมีข้าวต้มน้ำวุ้นน่ะ
ข้าวต้มสามเหลี่ยม
เด็กบาง สมัยโบราณเขาเรียกข้าวต้มน้ำวุ้นลูก
ข้าวน้ำวุ้น
ใช่จ้ะ
ค่ะ
บางคนไม่รู้แล้วก็มีลูกตาลมีขนุน
อ๋อนี่คือชลานิยม
ค่ะจะเป็นเมนูที่ผู้สูงวัยชอบทานนะคะ เพราะว่าจะเป็นเมนูโบราณนะคะหาทานยากในสมัยนี้แต่ว่าวัยรุ่นสามารถทานได้นะคะ
จริงๆเป็น ทานได้แต่จริงๆก็ไม่นะจริงพี่ก็ชอบแนวพวกนี้เหมือนกันนะ
และอันไหนวาสนาผู้ใด
<laughs> วาสนาผู้ใดตรงนี้เลยค่ะ
นี
ดิฉันกินไปแล้วเป็นไอ่ติม
เป็นไอติมค่ะ
วาสนาผู้ใดเนาะ
เป็นไอติมผสมกับมีกล้วยมีเผือกไอติมกับเผือกอร่อยมาก
แล้ววาสนาคนไหนมาตักกินไปก่อนเนาะแหว่งไปเยอะ
<laughs> จะมีมะพร้าวกะทินะคะซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างหายากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงค่ะลุงที่หวานคืออันนี้เลยค่ะสีสัน
ค่ะ
อ๋อนี่เห็นลูกกินหวาน
ก็จะสดใสสวยงามค่ะ
ก็คือเป็นสลีม
อ๋อ
ใช่
ผสมกับลูกอะไรเอ่ยคะ
ที่เป็นสีสี
เหมือนสายรุ้งค่ะ
ลูกชกลูกชกลูกชก
อ๋อลูกชกเหรอคะอันนี้ลูกชกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมลูกชกหากินยาก
แล้วทำไมของเราต้องยู
หาทานยาก
ฮู ยูฮู
ยูฮูที่
ยูฮูที่สุดของหวานเย็นนะคะ
สุดของหวานเย็น
ทำไมถึงเป็นชื่อนี้คะ
เป็นเหมือนเป็นคำที่น่ารักเหมือนร้านฉันอยู่ตรงนี้นะยูฮูยูฮูที่สุดของหวานเย็นของฉันอยู่ตรงนี้นะ
คุณส้มรู้ไหมคุณส้มเหมาะกับขายหวานเย็นมากจริง
มาก
ดูแบบ
หน้าหวาน
หวานเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วร้านเรามันมีความต่างจากร้านอื่นยังไงบ้างคะ
ท็อปปิ้งของเรานะคะก็คือจะมีทั้งหมด40กว่าชนิดเลยค่ะเป็นเกรดพรีเมียม
ไล่เรียงเลยค่ะเชิญไปไล่เรียงเลย
ใช่ จะมี พุทราเชื่อม
พุท ราแบบไม่มีเศษดินเกาะเลยอ่ะ
ไม่มีเลยบูมไม่มีเม็ดด้วย
<laughs>
พุทรา
มะพร้าวกะทิลอดช่องนะคะแล้วก็
ทำดีมาก อุ้ยมะพร้าวกะทิ
เม็ดบัว
เม็ดบัวเชื่อมลูกตาลอ่อน เผือกนึ่งแล้วก็เป็นกล้วยเชื่อมเราเชื่อมกว่า
เผือกดีมาก เชื่อมเองได้ไหม
ใช่ค่ะเชื่อมเอง 2 ชั่วโมงกว่าถึงจะได้สีสวยๆแบบ
อุ้ยดีใส่กล้วย
โอ
นี้
้
โอ้ถั่วแดง
ถั่วแดง
ถั่วแดงลูกเดือยแปะก๊วย
ลูกเดือย
มันเชื่อมขนุนสดค่ะ
ขนุนอร่อยมาก อืม
<laughs> แล้วก็รากบัวค่ะ
อืม
ไอจะเป็น
ลูกชก
ลูกโชกหรือคล้ายๆลูกลานลูกลาน
ลูกลานใช่
ค่ะลูกลานข้าวโพดสลิมนี่ข้าวเหนียว
ใช่ ข้าวโพดสลิมค่ะแล้วก็เป็นข้าวเหนียวสามเหลี่ยมหรือเรียกอีกชื่อนึงว่า
ข้าวต้ม ข้าวต้มน้ำวุ้นไง
ข้าวต้มน้ำวุ้นค่ะ
อ
อ่
ใช่
ื
า
ม
แล้วก็ทับทิมกรอบของเราจะเป็นสีดอกอัญชันนะคะเป็นสีฟ้า
ธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
โอเคมาก
และอันนี้คือน้ำเชื่อม
เป็นน้ำเชื่อมค่ะน้ำลำไยน้ำลำไยของเราจะเป็นสูตรจีนโบราณนะคะพอทานเข้าไปจะรู้สึกชุ่มคอ
น้ำลำไย
เนาะ
สดชื่นค่ะ
เหมือนกินเต้าถึง
และอันนี้
อันนี้คือน้ำกะทิเคี่ยวค่ะน้ำกะทิเคี่ยวของเราจะทำมาจากน้ำตาลของช่อดอกมะพร้าวนะคะจะ
โอ้
โอ้ย
มีกลิ่นหอมคือแบบกลิ่นหอมมากคุณบูมลองดมดูใช่ค่ะ
จะหอม อืม
หอมหวานรสชาติกลมกล่อม
หอมจริง
จะไม่หวานแหลมนะคะ
และอันนี้กะทิอะไรคะ
อ่า อันนี้จะเป็นกะทิสดค่ะจะเป็นหอมอ่อนๆมีความละมุนนะคะหวานละมุน
อืม
แต่น้ำลำไยเขาอะบางเจ้ามันแหลมจนแบบแสบคออันนี้ไม่เลยอะ
เออเออเออ
จริงเหรอคุณดิฉันขอชิมสิ
โธ
ใช่ไหม่ น้ำลำไยเวลาเราทำกินพวกเต้าถึงอะไรพวกเนี้ยใส่พวกน้ำลำไย
เออ
อย่างสตาร์ทเท่าไหร่คะ
สตาร์ทขายยังไงคะ
ราคาของเราเริ่มต้นที่35บาทเท่านั้นค่ะ
ได้อะไรบ้างจ๊ะพี่ส้ม
35บาทนี้ได้4อย่างเลยค่ะ
โอ้โห โอ้ย35เราถ้า add-on
ชามของแม่เนี่ยน่าเป็นร้อยแล้วล่ะ
อยู่ประมาณ180
คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
เป็น10 อย่าง
ใช่
อย่าง add-on เท่าไหร่
บวก5บาท5บาทไปเลย
5 บาท
อ๋อ 5 บาทเองอ่ะ
5 บาทอุ้ยถูกมาก5 บาทอะ
5 บาทเท่านั้น
ใช่ไหมร้านอยู่ตรงไหนเหรอคะ
ร้านอยู่ที่งามวงวานซอยสามัคคี32ค่ะ
อืม
งามวงวานสามัคคี32
เป็นร้านที่นั่งทานได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นร้านนั่งทานสไตล์คาเฟ่เล็กๆค่ะ
โอ้ดีอ่ะ
ทำไมถึงขายขนมหวานขนมไทยคะ
ค่ะ ตัวส้มเองค่ะเป็นคนที่ชอบทานขนมหวานหลังทานอาหารเสร็จแล้วก็เลยคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่น่าจะชอบเหมือนเรา
อืม
อืม
ค่ะเราก็เลยอยากมีร้านเป็นของตัวเราในรูปแบบของเราซึ่งเป็นรสชาติที่อร่อยสะอาดสดใหม่รัก
จริง
แต่เขาสะอาดจริง
ใช่ รัก
สะอาดมาก
เมนูที่คนซื้อเยอะที่สุดต้องเป็นเมนูชราภาพแน่เลย
<laughs>
สลาชอบ
อ๋อชราชอบ ชรา
ตลาดนิยมค่ะ
ชรา
สลานิยมขอบคุณพี่ส้มนะค
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
คะอร่อยจริงอ่
ขอบคุณค่
จริง
เนาะ
ะ
ะ
หยุดกินไม่ได้เลยใช่ไหม
อร่อย
ฉันต้องหยุดแล้วเพราะฉันจะพาเธอไปต่อ
ดีอ่ะ
ไปไหนจ๊ะ
ที่ร้านปิติ Coffee and Bakery ค่ะ
อืม
ซึ่งร้านนี้เนี่ยใครเข้าไปแล้วเนี่ยต้องนึกถึงวัยเด็กแน่นอนเพราะร้านนี้เป็นธีมแบบยุค 70 80 นะ
อุ๊ยแพทแย่แล้วอะย่าเขาจะนึกออกไหมอะ
มีข้าวต้มมีข้าวต้มน้ำวุ้นไหมมีข้าวต้มร้านต้ม
มีข้าวต้มย่าต้องนึกถึงวัยเด็กคุณย่าเขาจะนึกออกไหมอะ
อ๋อเหรอ
งั้นไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ทำงาน
นึกไม่ค่อยออกแล้วตอนนี้
เป็นการตกแต่งที่อยากให้คนที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านเข้ามานั่งพักผ่อนดื่มกาแฟหรือว่าเอางานมานั่งทำงานตกแต่งนะจะเป็นแผ่นเสียงเป็นเทปเป็นเครื่องเสียงใครอยากมานั่งพักผ่อนดื่มหรือว่าดื่มกาแฟแบบสบายๆแนะนำร้าน Piti Coffee and Bakery นะครับ
เปิดมา3 เดือนส่วนอุ๊ยร้านน่ารักมาก มากปิติรู้ไหมมาจากไหน ปิติมานะมานีไงจ๊ะ ที่เราเรียนกันมา
อ๋อ ชูใจ
ถูกต้องคอนเซปต์ของทางร้านคือเป็นธีมยุค
อืม
70 80 บรรยากาศก็คืออบอวลด้วยเพลงเก่า มีแผ่นเสียงทั้งเก่าและใหม่แผ่นไหนที่เห็นแล้วอยากฟัง
อุ๊ย เบิร์ดกะฮาร์ด
จะถูกสามารถเลือกเปิดเองได้
ชุดแรกเลยนะเนี่ย
ภายในร้านมีเครื่องเสียงวินเทจของสะสมนะคะของเจ้าของร้านเนี่ยให้ได้ดูให้ได้ชมกัน เมล็ดกาแฟของร้านก็มีให้เลือก 3 ระดับคั่วกลางค่อนไปทางเข้ม หรือจะคั่วกลางแล้วคั่วเข้มก็มีอเมริกาโน่น้ำส้มนี่คือยอดฮิตใช้น้ำส้มคั้นสด
อืม
ส่วนอันนี้บูมชอบ Dirty Coffee ค่ะ
อ่า
นมสูตรของทางร้านมันจะนัวๆมันๆ เสิร์ฟคู่กับขนมกลีบลำดวน
อุ้ยด
โอ้ยอะมันเข้ากันอยากบอกเลยว่าอร่อยลงตัวเลย
ี
เนี่ยทิปเยทิป
อืม
confirm เลยว่าอร่อยลงตัว
เออเออน่า
แล้วก็มี Irish Coffee มีอเมริกาโน่น้ำผึ้งมันจะหวานละมุน
อุ้ย ทำไมทิปเขาหน้าใสเหมือนนิกกี้เลยตอนเนี้ย
ใช่ก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวต้องถามหน่อย มี Irish Coffee กาแฟเข้มผสมวิปครีมแล้วก็โกโก้
เออ
มี pure มัทฉะค่ะ มัทฉะจากอูจิโทนถั่วเป็นเกรดพิธีการ มีสตรอเบอรี่เจลลี่ลาเต้ค่ะ จะเป็นลาเต้หอมมันเพิ่มเจลลี่สตรอเบอรี่ลงไปคืออร่อยแน่นอน มะพร้าวอัญชันน้ำผึ้งขนมเบเกอรี่เขาก็
อุ้ย
มีเค้กวานิลาเลมอน
โอ้น่ากินอันเนี้ยดูนุ่มดูนุ่ม
เนื้อชิฟฟ่อนนุ่มครีมหวานตัดเปรี้ยวด้วยเลมอนคือเลิศมาก
เออดูนุ่ม อืม
มี soft chocolate cake
อืม
red velvet brownie cheesecake
โอเคเขาน่ากินหมดเลยอ่ะน่ากินมากดู
ย่า มีครัวซองมีทาร์ตไข่
เออ
มีบลูเบอรี่ชีสพาย
อืม
มีสตรอเบอรี่ shortcake ด้วยอ่ะ ร้านหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ ส่วนวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะคะ
ร้านน่ารัก
เปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 5 โมงเย็นอยู่ซอย พระแม่การุณ6/3 ติวานนท์ปากเกร็ดนนทบุรีนะย่านะ
ค่ะ
ลูกค้าเข้าแล้วจ้าลูกค้าเข้าจ้า
ลูกค้าเข้าร้านแล้วมากินหวานได้นะจ๊ะ
เอาน้ำเอาแค่นี้เหรอ
วันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ
ขอบคุณ หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วค่ะ
พวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
เอาชละ
อันไหนคะ อันไหนคะ
เชิญเลย
เอาชลานิยมไหม
อร่อยปะ
ไม่
กับข้าวเหนียว
ไม่เอา
ข้าวเหนียว ต้องจิ้มข้าวเหนียว